ชื่อหงฟ้านะคะ อยู่สันป่าตอง ว่าท่านก็เลยกำไม้ด่าเลย แล้วทำไมเขาต้องฝึกร้องเพลงมาแบบเพื่อมายกนมเหรอ แล้วคุณมาทำตัวแบบนี้ทำให้เป็นตัวอย่างที่บดีให้กับสังคม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับหงฟ้าสันป่าตองศิลปินหน้าใหม่จากค่ายเซตเชียงใหม่ครับ
เย้
ตัวน้องคนนี้ชอบปีเหลือเกิน จะบอกไปก็กลัวจะเมินหน้านี้ ตัวน้อง
ขอให้คุณหงฟ้าแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อหงฟ้านะคะ อยู่สันป่าตอง
อันนี้เลยครับช็อตเด็ดอันนี้เลยต้องช็อตเด็ดละ
ผมมีไว้นี่เลย
สวัสดีค่ะ หงฟ้าสันป่าตองนะคะ จาก KhumStudio ค่ะ
เย้ นี่คุณหงฟ้านี่มีจุดเริ่มต้นของดนตรีมาจากไหนพ่อครับ
อันนี้คือจะอู้เมืองเลยมันก่อน
มันต้องกลางแล้ว
จุดเริ่มต้นก็คือ ก็พื้นเพก็ครอบเติบโตมาด้วยครอบครัวที่เป็นนักดนตรีมาก่อนค่ะ ก็เลยทำให้คุกคีกับ เกี่ยวกับงานบันเทิงมาตลอดเลย ได้ซึมซับเนาะทีละน้อยเจ้าก็ฐานอู้เมืองจะอี้เพราะว่า <laughs> บ้านเมืองเลยคือเป็นคนที่สันป่าตองนะคะ
ตอง
เราพยายามจะพูดไทยกันแล้วเนาะแต่เราก็ตกลงกันแล้วว่าเราจะพูดเมือง
ใช่
<laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยแกว่นนะคะพูดไทย
Okay.
เวลาพูดไทยไปแล้วไม่ค่อยกล้าเข้าไปดู
ใช่ค่ะมันจะประแลดนะคะด้วยความแบบพื้นเพของที่บ้านเราแบบมีความเป็นเมืองค่อนข้างที่จะสูงมากเลยก็เลยอยากจะ อยากมีเพลงเมืองเป็นที่เป็นคำเมืองที่เป็นสมัยใหม่ที่แบบประยุกต์กับดนตรีสมัยใหม่เข้าไปตัวอะค่ะแต่เพลงนี้อาจจะแบบเมืองจะเริ่มจะเกิมหน่อย
คือเริ่ม ยังนะกันเพิ่งยังไม่ได้เข้าโปรโมทเพลงเพื่อ
ก็พยายามตอนจบแล้ว
เพิ่นถามว่าจุดเริ่มต้นในการ
จ้า
แบบในวงในสายของดนตรีเริ่มฮ้องเพลงมาตั้งแต่น้อยเลยหรือเล่นดนตรีมาก่อน
อ๋อ
หรือว่าจะได้เป็นแดนเซอร์มาก่อนหรือว่าเตะตะกร้อก่อนอย่า
เหมือนที่อุ้มมานี่แมนหมดเลยอะ
ก็เนี่ยถึงบอกเล่ามาบอกให้เล่ามาแบบจะอันนี้พุ่งเข้าโปรโมทเลยอ่ะ
ก็เริ่มก่อนจากไหนดีอ๋อก็ด้วยความที่บ้านอ่ะเป็นวงดนตรีเนาะก็คือชื่อว่าวงสล้อสองบันหนึ่งมาก่อนนะคะก็ แม่นอันนี้เนาะอันนี้เลยเนาะอันนี้ ด้วยความโตมาได้วงดนตรีอยู่แล้วพ่อก็เป็นแบบวงแห่วงอย่างภาคเหนืออยู่แล้วก็เลยเฮาก็เลยอยากจะเฮาอยากจะก็เหมือนมันทำมาด้วยตัวเก่าคนเดียวมันเลยอะตั้งแต่น้อยๆอย่างเล่นสื่อสล้อ เนาะ
สอน
ดนตรีพื้นเมืองอะ
มันส่วนมากไม่จริง
จำความมาได้แต่เหมือนกัน
ส่วนมากเขาเป็นลูกอ่ะมันถามว่าพ่อกับแม่สอนบอกค่อยฟังหรอก
ครับ อืม
ส่วนมากอย่าไปลักเล่นเอาคนเดียว
อันนี้พี่ฟ้า
Okay.
อืม
ก็งงเหมือนกันก็คือว่าเล่นเป็นก็เลยแบบสืบทอดมาตลอดเลยในความเป็นดนตรีพื้นเมืองค่ะที่บ้านเจ้า
ก็คือชอบมาตั้งแต่น้อยอยู่แล้ว
Okay.
ชอบเจ้าชอบตัว
แล้วสิ่งที่ทำให้จุดเริ่มต้นแรกๆที่แบบถึงอยากจะเป็นแบบศิลปินอยากร้องเพลงเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่วัยไหน
อยากจะเหมือนโดนบังคับมากกว่าตอนนั้นอ่ะเพราะว่าวงดนตรีเนาะช่วงนั้นโอ้ย้อนไม่ได้แต่น้อยๆสมัยนั้นนี่คือเหมือนบ่มีตัวเลือกเหมือนเพราะว่าเหมือนเฮา
บังคับ มันเป็นวงครอบครัวอ่ะนี่ว่า
ใช่ มันบ่มีนักฮ้องไม่ยิงเลยเพราะว่าในวงตระกูลส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายหมดเลย <laughs> จะมีแค่แบบของฟ้านะคะที่จะเป็นผู้หญิงก็เลยจำเป็นได้ฮ้องเป็นนักฮ้องแม่หญิงฮ้องดีพ่องมาดีพ่องใช่
เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นที่แบบเริ่มได้ร้องเพลง
ก็ไปประกวดราชการเปิ่น
ประกวดนี่คือประกวดร้องเพลงนะกะ
ฮ้องเพลงลูกทุ่งค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นคนที่บ่มีแนวไปฮ้องตัวเก่าลูกทุ่งก็บ่ใจสตริงก็บ่เชิง
แต่ได้หมด
ก็ได้อยู่เจ้าได้อยู่
ได้อยู่
<laughs> ก็ได้อยู่อย่างค่ะก็เลยมาเป็นแนวเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวของตัวเองที่สุดเจ้ามันบ่ได้ลูกทุ่งเกินไปแล้วก็บ่ได้สตริงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะเจ้า
อันนี้ที่ผ่านมานี่เคยไปประกวดดนตรีอย่างที่ไหนมาห้องก่อน
ถ้าประกวดก็คือไม่ได้ใส่ประกวดเนาะจะใส่แบบการแสดงอย่างเดียวเลยเพราะแสดงมาตั้งแต่น้อยๆเลยไม่ได้ไปประกวดแข่งกับใครแต่ถ้าประกวดฮ้องเพลงจริงๆก็เคยประกวดลูกทุ่งมาตกรอบ
Okay.
แต่ว่าเคยประกวดดนตรีมามากกว่าเป็นภาคดนตรีแข่งขันที่สมัยตอนเรียนอยู่อันนั้นก็ไปแข่งกับเพื่อนชื่อว่าวงบุหงาค่ะ
ช่วงเรียนมัธยม
มัธยม
เรียนอยู่ที่
ไม่ขอว่าม.4 ม.5 นั่นแหละตอนนั้นเรียนอยู่ที่วิไลนาฏศิลป์ค่ะ
Okay.
แล้วไปแข่งไงนิยมร้องนี่กระแสตอบรับดีกว่า
ก็ดีนะจริงๆถ้าตอนนั้นน่ะมีแบบโซเชียลแบบ
ถ้าบอกไปเจอวง SL ก็คงได้ที่หนึ่งไปแล้วเนาะเขาพูดแค่นิดเดียวเอง
คนว่ามาบัได้หนึ่งก็แปลกละอันนั้นไม่ได้ไปฮ้องเพลงนะคะไปเล่นกีตาร์ <laughs> เป็นมือกีตาร์โซโล่ค่ะ
แล้วทำไมบัตรทำวงแบบเป็นวงอันตัวกันมาเป็นไม่ยิงทั้งหมดอะ
ถ้าคนดูชอบเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะพองเจ้าหมูมาถ้าชอบคนดูถ้าคนดูชอบเดี๋ยวจะทำ
เอาบัตรได้มีทะเลาะอย่างนั้นมั้ง
ได้มี
อ๋อ
ทุกคนแยกย้ายไปเติบโต
Okay.
เป็นรอบสุดท้าย
ตอนนั้นไปแข่งไอ้อย่างก็นิยมล็อกได้ตี top 10 อยู่
แม่น
แม่น top 10 มีวงเยอะมากเขาประกวดทั้งภาคหรือเปล่าเยอะเยอะกว่าจะคัดแบบ
โอ้ย แม่นตอน
10 กว่าปีที่แล้ว
ประกวดนิยมรอบเปะอย่างที่ตื่นเต้นมากแบบคนแบบให้ความสนใจเยอะมากนักดนตรีในเชียงใหม่ละปูนเนาะ
ครับ
ได้ประกวดเหรอ
ผมไม่ได้ประกวดครับ
ไอ้ต้าเป็นฟ้าเป็นโฟนอยู่
ผมกำลังดีดลูกแก้วอยู่
มีไปประกวดดู ส่งไอ้ชิงไปก็คือส่งสิง
อ๋อสิงห์ Master of the Band
ส่งคลิปไปอัดคลิปแม่นอัดคลิปแล้วก็ส่งไปอันนั้นก็เข้ารอบ
อืม
แต่ไม่ได้ไปแข่งเข้ารอบเพื่อไปประกวดที่เจียงไฮ้ที่ตัวเขาไปอ่ะ
อ๋อแต่บ่ไป
ที่ตัวเขาไปอ่ะ
เออ
เออเปิ้นไปแต่สมาชิกวงบ่พร้อม
ก็ฮู้แล้วไง อ๋อบ่พร้อมกันเลยบ่ไป
อืม
แต่ไม่ได้ไปก็เลยยกเลิกแคนเซิลไป
เป็นหยังงานนะธรรมดา นั่นน่ะ เขาอุ้ยนิดนึงไอ้อุ้ยนิดนึง งานไอ้สิงห์ Master of the Band นี่เกือบทำให้หมูเอลแบบพักการเล่นเลยนะแบบเป็นการแข่งดนตรีที่แบบแล้วมัน fail อ่ะมันเหมือนคนที่เคยชนะมาตลอดแล้วอยู่ๆมาการ มาโดนแบบคำอันนี้ของ เพราะว่าของกรรมการนี่เนาะแบบเปิ้นแบบ commentator มาแบบโอ้แบบทุกคนขาปิ้งนี่คือท้ออ่ะแบบเบาละให้ผมเล่นเออ
Commentator แต่หลังจากนั้น มันเป็นแรงผลักดัน
จริงแบบท้อเลย ท้อแบบ
ท้อจะได้ไปฟังใน EPSL
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไหนๆก็ว่า ฮ้องเพลงมาละแต่เนี่ยมีเป้าหมายก็ว่าอยากจะไปถึงจุดไหนอะครับ
ในเรื่องของการเป้าหมายของเพลงอยู่จุดไหนก็คือจุด สำหรับบ่ได้แบบเพื่อตัวเก่าเนาะคืออยากจะเป็นแฮมแรงหนึ่งดีกว่าที่อยากเป็นขับเคลื่อนในของผลงานของเพลงภาคเหนือเฮามากกว่าจุดมุ่งหมายอะอยากจะฮื้อภาคเหนือเพลงภาคเหนือคือแบบเหมือนภาคอื่นๆอะที่แบบภาคกลางก็ดีเนาะภาคกลางนี่เขามาหน้าบันตึงดังอยู่ละอีสานนี่คือแบบดังมากเลยค่ะแล้วภาคใต้ก็คือแบบดังอะ
กำลังมา
แต่ภาคเหนือแบบบ่ค่อยมีเนาะที่แบบ ดังแบบกระชูดหรือว่าแบบที่คนบ้านเฮาแบบช่วยกันเนี้ยค่ะก็เลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ
ใช่
ก็เลยว่าลองทำดูอย่างเงี้ย
ส่งเสริม
ถือว่าอยู่แบบ
ค่ะ อยากจะฮื้อมันเหมือน
อยู่ในแวดวง
ภาคอื่นๆมากกว่าเจ้านี่คือจุดมุ่งหมายสูงสุดก็เลยว่าลองทำดูก็คือทำเลยทำแนวนี้ดูอย่างเงี้ยค่ะอาจจะชอบบ่ชอบก็ลองก็อยากให้ชอบนะคะ พูดทำไมอะ
ว่าไม่พูดถึงอ่ะ ฟ้าที่อยู่ใน แวดวงของ
ดนตรี
ครอบครัวดนตรีอันนี้เอาอันนี้คือครับบอกเลยว่านี่คือเป็นพี่น้องกัน
นะครับ
พี่น้องแต๊ๆเลย
โฮยังโฮยัง
อันนี้หงเหิน
นี่หงเหินนี่หงฟ้า
สันป่าตองโอเคครับ
ใช่ เออคือเหมือนฟ้าอยู่ในแวดวงมาตัวกันตั้งแต่น้อยมาจนอย่างหลายๆอย่างแบบบางที ตอนวงสล้ออยู่ก็ได้เป็นเนี่ยเนาะแต่บางทีตอนพอ SL แยกออกมาทำเอง
อืม
อ่ะฟ้าก็เริ่มในบทบาทในการของเพลงเริ่มน้อยลง
น้อยลงไป
เริ่มอ่ะไปทำแหมวงไงเริ่มเข้าดราม่าแล้วนะ
จริงๆตอนนั้นน่ะที่ SL ไปประกวดคือ
เออ เออ
แบบว่าไงตอนท่านตีนเฮียนอยู่แล้วติดสอบพอดีก็เลยบ่ได้ไป
ใช่
แข่งกับเขาแม่น
อันนี้คือจะมีน้อยใจอยู่นะเพราะว่า คือว่าตกเก่าอ่ะอยู่ในแวดวงดนตรีอ่ะแต่มีโอกาสได้ฮ้องเพลงมันมีโอกาสได้โชว์ผลงานมีวงแห่งวงก็คือไซริเนาะแห่งวงที่ทำก็บอกเขาได้ไปตอนไซริงานนั่งๆก็
อืม อืม
ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแบบละ
ก็บอกไปอ่ะเต็ม
แต่มีรูปตลอด
บอกโอ้บอกว่าจะ
โอ้
นี่แหละคือนี่ก็อาจจะเป็นแหมช่องทางหนึ่ง
อืม
ที่ในการที่อยากจะได้ทำผลงานได้ใช่ใช่เนี่ยอู้ถึงเรื่องที่มานี่ดีกว่าของเพลงนี้
ทำผลงาน
เพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยอ่ะ เพลง ต้องบอกว่าเพลงใหม่ล่าสุดนี่ชื่อเพลงเหรอ
น้องรอปี้อยู่เนอร์ เจ้า
ไหนๆก็จะนี่ละ
อ๋อ
จะเข้าเรื่องนี้ติ๊กๆเลย
จะเข้าเรื่องนี้อยู่ได้อ้าวโอ้เลยเอาตั้งแต่เริ่มเลยเริ่มทำงาน
เก็บกดหรือเปล่า
เอา
ก็คือ
แบบ บอกเปิ้ลไปเลยว่าใช้เวลาทำเพลงนี้ เท่าไหร่
โอ้5 เดือน
5 ปี
ตั้งแต่ปี
กว่าจะได้ออกคอร์ดเพลงนี้มา มันจังหวะอีดีกว่าทุกอย่างมันอยู่ขึ้นอยู่แบบจังหวะและเวลาจริงๆก็อยากปล่อยหน้าตอนท่านแต่แบบ มาฮู้มันกันนะติดอะไรอย่างก็บ่ฮู้
จนคนทำเพลงลูกสองไปแล้วอ่ะ
ภาระงานอ่ะ
โอ้โห
ก็คือว่าตอนท่านก็มีภาระงานด้วยภาระงานหลายอย่างก็เลยต้องรับผิดชอบก็เลยยังบ่ได้พร้อมที่จะมาแบบโฟกัสแบบการปล่อยเพลงกันอ้วนซึ่งบ่ได้เป็นยังบ่พร้อมที่จะไปเป็นแฮงผลักดันให้ไข่เตื้อ ช่วยตัวเก่าก่อนเนาะช่วงโควิด
Okay.
คือคุณหงฟ้าสัมปะตองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบบอกว่าอะไรอ่ะแบบหลายใจหรือว่าอย่างนี้นะเพราะชอบจะเปลี่ยนเดี๋ยวไปจื้อนั้นพ่องเดี๋ยวจะจื้ออันนี้พ่องก่อนหน้านั้นเปิ้นปล่อยเป็นเพลงคัน
อืม อืม
คันซาจิริ แล้วก็มีปล่อยผลงานไปเดี๋ยวนี้เปิ้น
เพลงคันค่ะเพลงคันไข่ไม่ได้ขึ้นเลยตื้อดึง
คันหันคันนี้คันทั้งเดือนคันทั้งปีคันทุกวินาทีก็ยังคันอยู่แบบนี้ยังบ่มีใครมา
แต่ละเพลงนี่คือแบบ อันนี้ตลอดเลยอะ
บ่เข้ากับเจ้าตัวเจ้าของหรอก
เข้าเลยค่ะเพราะจริงๆแล้วเป็นคนเรียบร้อยมากมาก
ต้องรอชม เพราะว่าถ้า EP นี้ออกไปเฮ้ยมันออกก่อนแล้วนะครับเนาะถ้าคนฟังได้ชมได้ดูแล้ว เป็นยังไงคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเพลงน้องโรปปี้ยูเนอร์นี่ม่วนขนาดไหนจะเป็นยังไงผมก็อยากดูมากๆเลย
ใช่ แม่นแม่น
มันตั้งใจทำนะคะเพราะว่า ทำใช้เวลาทำเนี่ย5 ปี
โอ
ตั้งใจ้ทำมากๆเลยค่ะอยากให้ฟัง
แบบ master แบบ
กี่รอบ
master ใหม่แบบโหกี่รอบจนแบบ plug-in มาใหม่ก็เอาใหม่ติ๊กติ๊กมาซื้อใหม่ใหม่ก็เอาใหม่ให้ใหม่โอ้โหแบบเพลงนี้มันได้ถึงเวลาของมันละ
ไม่ เอาใหม่ เฮ้ยมันถึงเวลาละ
มันต้องปล่อยแล้วแหละ
ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวจริงๆมีแหมหลายเพลงอยู่ที่จะทยอยปล่อย
เพลงนี้ทำดนตรีทำกับทำที่ KhumStudio หมดเลย
ทำที่นี่ที่เดียวเลยค่ะไม่ได้ไปทำที่อื่นแมนเจ้า
เดี๋ยวก็จะถามคุณหงฟ้าเหมือนกันนะครับว่าแรงบันดาลใจเนี่ยครับในการเล่นดนตรีเนี่ยมีแรงบันดาลใจอย่างพ้องครับที่แบบ
เล่นดนตรีฮ้องเพลงแรงบันดาลใจก็คือคิดว่าน่าจะมาจากครอบครัวมากกว่าครอบครัวคือแรงบันดาลใจทำให้เป็นจุดเริ่มต้นให้เขาเป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาสานต่อในช่องในหนทางนี้อย่างเงี้ยค่ะเพราะส่วนใหญ่ก็ถ้าใครรู้จักแบบ ในหมู่ตระกูลเขาก็คือจะเป็นสายนี้หมดเลย <laughs> สายดนตรี
อันนี้จะถามว่าเหตุการณ์มีแบบว่าเวลาไปเล่นดนตรีเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ ประทับใจ
อืม
กับเหตุการณ์ที่มันทำให้เรา
จำบ่เคยลืม
จำไม่เคยลืมแบบ
อืม
แย่ๆอ่ะ
พีคๆนะครับ
ถ้า
เคยเจอบ้างก่อน
เอาแย่ก่อนดีกว่าเนาะ
เอาแย่ก่อน
ถ้าแย่ก็คือแบบแย่สุดๆกะ
เคยเจอไหม
คือตัวเก่ากะอุ้ย
ใช่เวลาไปฮ้องเพลงไปงาน
ตัวเก่าไปฮ้องเพลงก่อนถ้าแย่สุดๆอะ สำหรับ ที่ อู้ได้ก่อนเนี่ยไม่จะหาว่าดราม่าหรือเปล่า
อู้ไปเลย
เขาคิดว่าน้องแม่ยิงทุกคนต้องโจกได้
อืม
อันนี้คือเป็นพอกันเลยร้ายเลยคือเฮาบ่ได้แบบสายนี่เราเกิดมาเฮาบ่ได้ทำไมแบบแล้วทำไมเขาต้องฝึกร้องเพลงมาแบบเพื่อมา
อ๋อ
เออ
โจกนมเหรอเนี่ยตอบซื่อนะคะเพราะว่าภาคเหนือนี่คือแบบเยอะมากแต่เฮาก็เลยแบบบอกบ่ค่อยชอบแล้วก็เลยแบบ อยากจะฮื้อตลาดหรือว่ากลุ่มลูกค้าของเพลงเฮาบ้านเฮาอะ
คือเนี่ยได้แบบ
ดูที่ความสามารถดีกว่าแล้วก็ สามารถฝีมืออย่างเงี้ยค่ะบ่ใช่แบบดูว่าน้องนี่ <laughs> น้อง
อ่า
คืออย่างวันนั้นมีเหตุการณ์มาถึงปุ๊บเดินมาอี้เลย
เออแม่แล้วท่านก็เลยกำไม้ด่าเลย <laughs> ก็เลยกำไม้เพราะแต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นสถานที่สงฆ์ตัวโรงเรียนสงฆ์ก็เลยกำไม้ด่าไม่ได้เชิงด่านะแค่ชี้แจงก็บอกว่าเนี่ย
อ๋อ อืม
อันนี้คือขอหยุดดนตรีเลยบอกดนตรีหยุดเลยแล้วก็ชี้แจงว่าในคณะเฮาจบครูมาไงเฮาก็แบบว่าเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะซึ่งเป็นสงฆ์ตัวเองเนี่ยแล้วมีเยาวชนเยอะมากแล้วคุณมาทำตัวแบบ
อืม
มาอย่างเงี้ยมันบอกมันแบบเปิงหรือเปล่าเป็นโรงเรียนสงฆ์อ่ะ ใช่ก่อนเนี่ยเราก็มาแบบมาขอจกนมแล้วแบบพอใจเฮาบ่ฮื้อจกเอ้าผิดอะไรใช่ไหมบ่ฮื้อจกแล้วก็
อืม
เหมือนโวยวายแล้วเขาก็เลยกลับมาต้องอธิบายแล้วก็ว่าเนี่ยในฐานะที่เป็นครูคนหนึ่งก็คือเด็กนักเรียนเยอะมากเลย
โวยวาย อืม
แล้วคุณมาทำตัวแบบนี้ทำให้เป็นตัวอย่างที่บ่ดีให้กับสังคม
อืม
แล้วสังคมเปิ้นหันเปิ้นเลยต้องก๊อปปี้ตามว่าเกิดขึ้นว่าอ๋อน้องห้องภาคเหนือจกนมทุกคน อย่า
อืม
โอ้โหนะนี่อันนี้เหมือนความตัดใต้นะนี่ถึงบ่อยากจะอู้ไง
ความคิดเห็นส่วนตัว
เขาเห็นส่วนตัวเฉยๆก็เลยแบบแต่ถ้าคนที่ทำได้ก็ไม่ได้ว่าไปอันนี้เปิดนะมันเป็นอาชีพเปิดเพราะบางคนเปิดก็ต้อง
เออ เออ เออ
มันเหมือนเลิกมาได้เนาะเขาก็ต้องเอานี่เลี้ยงดูอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากจะฮื้อแบบ
เออ
มันบ่อยากจะฮื้อแบบเหมารวมทั้งหมดเลยแล้วอยากจะฮื้อมันแบบเป็นแถมอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม มองในเรื่อง
ที่ดี
นี่ดีกว่า
ใช่ประมาณนี้นี่คือแบบประสบการณ์ที่บ่ดี
ไม่ดี
แล้วที่ดีเหรอ ที่ดีมีบ้างไหม
ที่ดีเหรออ๋อถ้าชอบสุดก็คือชอบคนที่ขอเพลงคัน
อ๋อ
เออเนี่ยมีคนมาขอเพลงค้านหน้าเวทีเนี่ย
เขาฮ้องเพลงยัง ใช่เขาก็ไม่มีใครฟังไงตอนนั้นช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ไม่มีใครฟังแล้วเขาก็เลยแบบทำไปแปลว่าแฟนคลับเขาแบบเยอะมาก
เออ อืมอืม
แต่เป็นน้องๆ <laughs> เป็นเยาวชนเป็นแบบเยอะๆ
อ๋อ เออเออ
ก็เลยคิดว่าอ๋อเพลงกลุ่มเขาแบบ
ความจริงมัน
ไม่เป็นเพลงเต้นไงเด็กๆก็จะชอบเต้น
ช่วงแต่ช่วงนั้นอ่ะช่วงนั้นมันมีกระแสจริงนะเพลงที่ปล่อยนี่คือมันเป็นกระแสแบบลามไปตั้งแต่ย้อนไปตอนค่ายที่มาเรคคอร์ดตัวเอง มันตั้งแต่เพลงวีเพลงน้องกีตาร์มันลงครับมันกลายเป็นว่าแบบเป็นคนยุคใหม่ของเพลงเหนือเนาะแล้วช่วงนั้นรู้สึกว่าคนอ่ะสนใจเพลงเหนือวัยรุ่นอ่ะเยอะขึ้น
แล้ว ช่องก็
แล้วช่องบิน
ช่องบิน
แม่นตอนห้าคือเพลงคันจะแบบจะเขากำลังปล่อยมาเนาะแล้วแบบไปถึงถือว่าติดโอเคนะ
ใช่ถือว่าดีเลย
คนเอาไปเต้นใน TikTok ก็มีเงี้ยค่ะได้ใช่ค่ะ
cover ท่าเต้น
ใช่ใช่
ได้แบบเขาไปเอา cover ค่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอช่อง นึงเนาะเจอโควิดบปองมาเจอนี่แหมเนี่ยเขาก็มันก็มีให้หน่อยเนาะเขาก็แบบมันเป็นยังแต่นี่ก็ถือมาแหมรอบมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอันนี้เขาก็ร่วมกันทำไม
ท้อมาเลย ใช่
ตั้งใจทำ
ช่วยกันเชิงตั้งใจทำมากค่ะเพราะว่า5 ปี ตอนนั้นก็เลยเก็บไว้เลยเก็บไว้ก่อนคือบอกปล่อยเพราะช่องก็ยังบอกพร้อมเพราะช่องปิวหายไปเลยแล้วเขาก็บ่มีช่องทางเนาะที่จะลงหรือว่า
ครับ
เริ่มสร้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนช่วงนี้โอเคถือว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีเนาะของKhumStudio ถือว่าเติบโตได้แบบเวยมาก ช่องในช่องนี้แม่น
ได้ข่าวว่าพี่ฟ้าแบบได้ฮ้องเพลงอย่างเดียวนะครับเนาะ
เจ้า
มีธุรกิจส่วนตัว
เจ้า
ครับก็คือ
ก็ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาอยู่ค่ะทั้งขายของฮือเปิ้ลแล้วก็สร้างเองตัวก็มีจะเกี่ยวกับบ้านแล้วก็ที่ดินมีหมดเลยค่ะเยอะอ่ะนี่ฝากของเยอะมากเลยอ่ะไม่ได้ตั้งใจมาขายของนะคะแต่แบบจะได้รู้จักกันมากขึ้นเจ้า
ใช่
โอเค
เพราะเฮา หลังนี้KhumTalk เขาอาจอยากจะเริ่มเอา ศิลปินบ้านเฮา
ครับ
คนเหนือแล้วก็ศิลปินรวมถึงน้องๆที่มาฮ้องเพลง ใน KhumStudio
อือฮึ
คือ ใบ้ๆเลยว่าหลายๆคนเดี๋ยวอาจจะได้ออกซิงเกิลกับเฮา
เยอะเยอะขึ้นค่ะจะพยายามผลักดัน
แบบมาทำความรู้จักกันจะได้รู้ว่าเป็นไผเนี่ยได้เห็นอีน้องนี่มาฮ้องเพลงนี่หลายเพลงแล้วอยากแบบได้มาพูดคุย
ครับ ใช่ใช่ อืม กำลังได้หันนี่เนาะอืม
ก็แล้วมาอู้แบบนี้
แล้วอยากหันขายห้องเพลงก็เม้นคอมเมนต์ได้เนาะ
ใช่คอมเมนต์ได้
แต่
อ่ะสุดท้าย ฝากผลงาน
อืม
ผลงานสำหรับผลงานเพลงต่อไปก็จะเป็นแนวนี้เหมือนกันถ้าใครชอบแบบว่าแนวล็อกน้อย
ตีไปเลยว่าเป็นล็อกคำเมือง
ต้องทำเมือง
ร็อกคำเมืองร็อกล้านนา
ล็อก
อันดับแรกเลยก็คือฝากติดตามช่องทางKhumStudio นี่นะคะฝากค่ายเพลงของเฮาตัวนะคะที่ของภาคเหนือนะเจ้าเฮาพยายามเฮาจะเป็นคนรุ่นเป็นเพราะว่ารุ่นใหม่ดีกว่ารุ่นใหม่ที่สร้างสรรค์ผลงานดนตรีของทางภาคเหนือนะเจ้าของเฮาถ้าใครชื่นชอบในผลงานสไตล์ของภาคเหนือก็แนะนำกดติดตามของKhumStudio
ครับ
ได้เจ้าฝากติดตามแฮมอันก็คือ ผลงานเพลงเดี๋ยวหลังจากนี้
ครับ
นะเจ้าก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักแฮมละ ของสาวสันป่าตองแต่จะเป็นสาวสันป่าตองที่ใหม่ แม่นในเวอร์ชันร็อกเนี่ยค่ะเจ้า
ก่อนเราจะปิดคลิปนี้ไปวันนี้เราพิเศษ
จะ โอเค พิเศษ
พิเศษกว่าเราจะมีเกมมาให้เล่น
เตรียมมาเลย ครับ ช่วงนี้พบกับคุ้มเกมนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบพี่ฟ้ากัน มา เฮามาเจอกันที่คำถามแรกครับ
อุ้ยตื่นเต้นไหม
ถ้าคุณเห็นพระบิณฑบาตเดินมา คุณจะพูดว่ายังไง
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
โอเคครับ
โอ้ยสัตว์พระนั่นน่ะนรกจะแดกกระบาล
ต่อไป
คำถามที่สอง
คำถามที่สองครับ ศิลปินที่คุณชื่นชอบ
พิธา
โอเคครับโอเค
เก่งเก่ง
ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ถ้าน้ำท่วมบ้านสิ่งแรกที่คุณจะทำคือ
ไปวัด
โอเคครับ โอเค
สุดยอด
ต่อไปข้อที่ 4 ถ้าหมอบอกว่าคุณเป็นโรคมะเร็ง คุณจะตอบว่า
พลาดได้ไง
โอเคครับ
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
แล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายครับ เมื่อคุณไปร่วมงานศพของเพื่อน คุณจะพูดว่า
แหมทำเป็นนิ่ง
นี่ครับนี่โอเค โอเคครับ โอเค หมดแล้วครับ หมดแล้ว
ครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆ จาก KhumStudio ครับผม
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ จากยาดมยาใจจากแบรนด์สยามครับ
ที่สำคัญครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe
ให้กับช่อง KhumStudio เราด้วยครับ
ถ้าใครสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์เราของรายการเรานะสามารถติดต่อได้
โอเคครับ หรืออยากพบกับศิลปินคนไหน อยากให้เราเชิญศิลปินคนไหนมาก็ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
คอมเมนต์มาได้เลยครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ